อืมจริงๆตอนเด็กๆอะหนูสเปคเยอะมากจริงๆเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้ ถ้าเป็นเพื่อนมันก็จะแบบเออรู้จักนิสัยก่อนจริงๆตอนนั้นหนูไม่ได้คิดอะไรเลย ก็คือแค่ไปกินดินเนอร์ด้วยกันหนูก็ลง story อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนหนูก็เอ้ยยังไงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนเห็นเขาแบบเอองั้นเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ย
มิย่าเปิดใจความรักผ่านความเจ็บปวดมายังไง ทำไมไม่ไปต่อ ก้อย นัตตี้ ดีม เปิดใจสาวน้อยมิย่า ลูกสาวสุด love ของพีททองเจือ กับเรื่องราวความรักในรายการ กับความรักในวัย สิบเจ็ด ปี มิย่ายอมรับเป็นคนขี้อ้อน ตัวติดนั่งห่างกันไม่ได้ ถูกขอเป็นแฟนครั้งแรก ไม่ได้คิดอะไรเลย แค่ไปดินเนอร์ปกติ แล้วเขาขอเป็นแฟนจะได้ชัดเจนไปเลย
เราเราชอบคนแบบไหน
อืมจริงๆตอนเด็กๆอะหนูสเปคเยอะมาก เพราะว่าเหมือนแบบความที่หนูอยู่อินเตอร์ไงเขาจะเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยแบบ blonde blue eyes อะไรเงี้ยพอหนูโตมาอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเออชอบคนแบบเอเชีย คนเอเชียแบบมันน่ารักกว่า
ทางไหนที่แบบได้เราที่สุด
จริงๆเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้ ถ้าเป็นเพื่อนมันก็จะแบบเออรู้จักนิสัยก่อน
เข้าแบบเบาๆพอ
ใช่เขาเบาๆพอ
สมัยนี้เขาจีบกันยังไงอะ
อันนี้เท่าที่หนูเคยเจอนะคะก็จะเป็นแบบทักครับ ไม่ก็แบบมา like story รัวๆหรือว่าไลค์รูปรัวๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าอย่างนี้คือไม่ work ถูกไหม
มันก็หนูสำหรับหนูหนูก็จะแบบเอ้ยเขาทำกับกี่คนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เราเป็นคนที่พออยู่กับแฟนเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันดูดูเป็นคนขี้อ้อนเป็นอย่างนั้นไหม
ขี้อ้อนมากค่ะจะติดตัวมาก skinship บ้างถ้านั่งใช่ไหมคะนั่งแบบห่างกันไม่ได้ ก็คือต้องนั่งแบบอย่างงี้
ห่างไม่ได้มันเข้าใจปะถูกขอเป็นแฟนครั้งแรก
ใช่ จริงๆ ตอนนั้นหนูไม่ได้คิดอะไรเลย ก็คือแค่ไปกินดินเนอร์ด้วยกัน หนูก็ลง story อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนหนูก็เอ้ยยังไงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนเห็นเขาแบบเอองั้นเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยจะได้ชัดเจนไปเลยอะไรเงี้ย
โอ้ยความรักอายุสิบเจ็ดว่ะ
ใช่กลับไปมีความรัก
โอ้ my god
ให้เล่าถึงความรักครั้งแรกมิย่าบอกว่าตั้งใจอยากจะแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบสี่ ปี อยากมีครอบครัว แต่ก็ไม่ได้เป็นไปตาม plan เมื่อถามว่าทำไมวันนั้นไปต่อไม่ได้มิย่าตอบว่า ด้วยเวลาหนูก็มีงานของหนู เข้ามหาวิทยาลัยด้วย หลายอย่าง ตอนที่คบก็เจอกันทุกวัน บางครั้งหนูก็ลืมทำงาน ปัญหาของหนูคือโฟกัสแต่เขา balance ยังไม่ดี แต่ก็จบกันด้วยดี โดยน้องมิย่ายังไม่พูดถึงความรักของเราในวัยนี้ คือความจริงใจ ความอบอุ่น อยู่ด้วยแล้วไม่เครียดไม่คิดมาก เหมือนเป็นการเสริมกัน
จริงๆตั้งแต่เด็กๆ หนูแบบมอง goal ไว้ยี่สิบสี่ต้องแต่งงาน หนูแบบเป็นคนที่คิดว่าเออหนูเกิดมาเพื่อแบบมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็อาจจะไม่ได้เป็นตามแผนแต่ก็คือแบบที่เราคิดไว้ ความที่แบบเป็นแฟนคนแรกอย่างเงี้ย หนูก็เลยไม่เคยทำอะไรกับใครเลย พอได้เป็นแฟนปุ๊บกินข้าวดูหนังไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นแบบอะไรใหม่ ๆ ที่แบบหนูไม่เคยเจอ มันก็เลยทำให้แบบมัน special อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความที่เป็นแฟนคนแรกมันก็จะมีช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องแบบเจ็บปวดหรือรู้สึกผ่านมันมายังไง
ตอนนั้นก็อยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยพี่สาวก็จะดันไม่ให้ทำอย่างอื่นอย่างน้องชายก็จะแบบพอเขารู้ว่าหนูเสียใจเขาก็จะแบบไปด้วยเปล่าอะไรเงี้ยแต่เป็นเป็นความแบบเป็นความแบบเป็นความแคร์ที่ไม่กล้าออกไม่ไม่กล้าแบบ
ไปทำนู่นทำนี่สิ อ๋อ เฮ้ย เออ ไม่กล้าแสดงออกมาตรง
ไม่กล้าให้รู้อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีแรงผลักดันจากพี่สาวน้องชายแล้วคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืมเหมือนกันจริงๆแบบณวันนั้นนะมิยาคิดว่าทำไมมันถึงแบบไปต่อไม่ได้
หนูคิดว่าอาจจะเป็นเวลามากกว่าอาจจะคนหนูก็มีงานของหนูด้วยเนาะแล้วก็เข้ามหาลัยด้วยมันก็เลยแบบหลายอย่างมากแล้วตอนที่คบกันก็คือแบบเจอกันทุกวันเลยบางครั้งหนูก็ลืมว่าเอ้ยลืมทำงานอะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาว่าเอ้ยหนูโฟกัสแต่เขาอะไรเงี้ยค่ะอืม balance ยังไม่ดี
อืมเหมือน balance ยังไม่
แต่ว่าทุกอย่างก็คือจบกันเป็นเพื่อนกันทุกอย่างจบด้วยดี
ใช่ค่ะใช่จบด้วยดีค่ะ